สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรีบีพีฟาร์มนะคะวันหลังจากที่เมื่อวานโบก็ได้ลงคลิปนะคะหลังจากพายุสงบลงนะคะ ตอนนี้ก็เลยจะเป็นวิดีโอต่อจากเมื่อวานนะคะเนื่องจากว่าโรงเรือนหลังนี้ก็เป็นโรงเรือนเก่านะคะที่โบยังไม่ได้ทำการเก็บอะไรเลยนะคะพอ ลมมาก็เลยพังลงนะคะโบก็เลยได้โอกาสนะคะในการเก็บพอดีเลยนะคะ โบก็เลยจะเก็บพวกตะข่ายแล้วก็พวกสแลนที่ยังพอใช้งานได้อยู่นะคะไว้ใช้งานต่อนะคะส่วนไม้ อ่าบางส่วนนะคะปลวกก็กินไปหมดแล้วนะคะบางส่วนก็ยังสภาพดีอยู่นะคะก็ ยังนำมาใช้งานได้อีกนะคะ ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะคะก่อนหน้าก่อนหน้าที่โบจะปลูกผักไฮโดรนะคะก็เป็นสวนผักสวนครัวอยู่แล้วนะคะที่คุณตาก็ได้ทำไว้นะคะหลังจากนั้นนะคะโบก็ได้มาทำต่อนะคะโดยปลูกเป็นผักสวนครัวอีกเหมือนกันนะคะถ้าใครย้อนกลับไปดูคลิปแรกๆนะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าโบนั้นก็ได้ปลูกออยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะคะมันก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งนะคะเพราะว่าโบก็จะใช้เป็น ปลูกพวกพริกพวกมะละกอพวกข่าตะไคร้อะไรต่างๆเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าดินตรงนี้น่ะดีมากๆเลยนะคะ ในสำหรับวันนี้นะคะโบก็จะมาพูดถึงนะคะเรื่องที่ผ่านมาในการปลูกผักไฮโดรนะคะว่าโบเจออะไรมาบ้างนะคะเพื่อที่จะได้เป็นแนวทางแล้วก็เป็นข้อคิดสำหรับทุกท่านนะคะที่กำลังที่จะเริ่มปลูกนะคะและท่านที่กำลังลงมือปลูกไปแล้วในตอนนี้นะคะแล้วก็เพื่อที่จะได้เตรียมรับมือกันได้ทันด้วยนะคะ อันดับแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องของวัสดุอุปกรณ์นะคะซึ่งในจุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของต้นทุนทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งบางท่านนะคะตั้งใจที่จะปลูกทานเองภายในครอบครัวนะคะซึ่ง โบก็มองว่ายังไงก็ไม่ขาดทุนแน่นอนนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการที่ ไม่ได้ต้องการกำไรจากจุดนั้นนะคะแต่บางท่านก็มีจุดประสงค์ที่ชัดเจนเลยนะคะก็คือจะปลูกเพื่อหารายได้หาผลกำไรนั่นเองนะคะ ซึ่ง คำถามที่จะตามมาก็คือ เราจะขายให้ใครนะคะจะขายเท่าไหร่ จะขายที่ไหนนะคะแล้วก็ต้องเผื่อด้วยว่าถ้าขายไม่ได้จะทำยังไงนะคะอันนี้โบฝากคำถามไว้ให้คุณผู้ชมนะคะมาช่วยกันตอบดีกว่านะคะเพราะว่ายังไงหลายๆความคิดนะคะมาช่วยกันตอบนะคะก็จะได้หลากหลายแนวทางแล้วก็หลากหลายช่องทางนะคะเพราะว่าแต่ละท่านอยู่พื้นที่อ่า ที่แตกต่างกันนะคะก็จะมีแนวทางการขายแตกต่างกันออกไปนะคะ ยังไงก็มามาช่วยกันตอบด้วยแล้วกันนะคะ แต่สำหรับส่วนตัวของโบเองนะคะโบก็อยากจะให้คุณผู้ชมนั้นลองปลูกน้อยๆก่อนนะคะ สักหกกล่องนะคะสิบกล่องหรือสิบสองกล่องนะคะ เพื่อทำความเข้าใจนะคะในการ จัดการผักนะคะก่อนลองดูว่าแบบนี้ที่เราจะทำเนี่ยเราชอบหรือเปล่านะคะ เราจะทำมันต่อได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่า เราก็ได้ลงทุนไปแล้วนะคะ มันก็จะเอากำไรกลับคืนมาเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่าปัญหามันต่างๆมันก็จะมีเข้ามาให้เราแก้อยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครโชคดีนะคะที่อยู่ในพื้นที่ที่มีความต้องการของผักนะคะ ก็อาจจะได้ทุนคืนตั้งแต่ครั้งแรกเลย ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ อ่าแต่ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าการลงทุนก็ต้องมีความเสี่ยงเหมือนกันนะคะ อันดับต่อไปก็คือเมื่อเราได้ทำการปลูกแล้ว ปัญหาต่างๆก็จะเริ่มมี เข้ามาให้เรานั้นได้แก้อยู่เรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้นนะคะ มันก็ มันเขาเรียกว่าอะไร มันคือสิ่งที่เราควบคุมมันไม่ได้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นสภาพอากาศนะคะ โดยแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยเรานะคะ ก็จะมีจำนวนฤดูที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนนะคะ ฤดูหนาว ฤดูฝนนะคะ ซึ่งแต่ละฤดูกาลก็จะมีปัญหา อ่าหรือว่าการดูแลที่แตกต่างกันออกไปอีกนะคะ อย่างเช่นในช่วงฤดูร้อนก็คือช่วงนี้แหละนะคะ ก็คือการดูแลนะคะก็ต้องควบคุมนะคะ ไม่ให้โรงเรือน อ่าของเราร้อนจนเกินไปนะคะ ก็ต้องมีสแลนพรางแสงไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยรดน้ำนะคะ เพื่อให้ความชุ่มชื้นให้กับผักของเรานะคะ เพราะว่าผักสลัดที่เราเข้าใจนะคะ ก็คือเป็นพืชผักที่เติบโตได้ดีในสภาพอากาศที่เย็นนะคะ หรือว่าเป็นพืชเมืองหนาวนั่นเองนะคะ ซึ่งปัญหาที่มักจะพบก็คือ ในฤดูร้อนนี้นะคะ ก็จะเป็นอาการรากเน่านะคะ ซึ่งหลายๆท่านก็ต้องเจอเหมือนกันนะคะ แล้วก็อาการยอดไหม้นะคะ รากหยิกนะคะ แล้วก็เพลี้ยต่างๆนะคะ ที่มาลงแปลงผักของเรานะ ซึ่งก็ต้องดูแลเป็นพิเศษเลยนะคะ ในช่วงฤดูร้อนนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ดินฟ้าอากาศที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ อาจจะมาในรูปแบบของ พายุนะคะ พายุฤดูร้อนนะคะ ที่โบกำลังประสบอยู่ตอนนี้เลยนะคะ ซึ่ง ได้ทำความเสียหายเป็นอย่างมากเลยนะคะ ทั้งโรงเรือนแล้วก็ผักที่เราปลูกอยู่นะคะ อ่าสำหรับฤดูฝนนะคะ การดูแลนะคะ ก็ต้องให้แสง ที่พอนะคะ อาจจะไม่ต้องใช้สแลนเลยก็ได้นะคะ ในช่วงฤดูฝนนะคะ เพราะว่า อ่า ฟ้ามันมืดมันครึ้มอยู่แล้วแสงก็จะไม่พออยู่แล้วนะคะ เราใช้เฉพาะ อ่าพลาสติกมุงโรงเรือนแค่นั้นก็น่าจะเพียงพอนะคะ เพราะว่าส่วนมากแล้วฤดูฝนเนี่ยฟ้าก็จะครึ้มเป็นเวลานานนะคะ อาจจะติดต่อกันหลายสัปดาห์นะคะ แล้วก็จะ ไม่ค่อยได้เจอแสงพระอาทิตย์สักเท่าไหร่นะคะ ซึ่งปัญหาที่พบนะคะ ในฤดูฝนเป็นส่วนมากเลยก็คือผักสลัดมีอาการต้นยืดนะคะ ส่วนในบางพื้นที่นะคะที่มีอากาศอบอ้าวร่วมด้วยนะคะ ก็จะเกิดเป็นโรคเชื้อราใบจุดหรือว่า ราตากบได้เช่นกันนะคะ ที่ เราใช้พลาสติกมุงข้อดีของ โรงเรือนนะคะ ของพลาสติกนะคะ ก็คือ ฝนที่ตกลงมาจะไม่ทำลายใบผักของเรานะคะ จะไม่ทำให้ใบช้ำนะคะ ไม่ทำให้ใบหักนะคะ แล้วก็ป้องกันไม่ให้น้ำฝนตกลงไปในกล่องด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าฝนตกลงไปแล้วก็จะทำให้ผักของเราขาดสารอาหารได้นะคะ ก่อให้เกิดอาการใบเหลืองไปอีกนะคะ เพราะว่าน้ำฝนที่ตกลงไปนะคะ เจือจาง ปุ๋ย ที่เราใส่ลงไปในกล่องนั่นเองค่ะ ส่วนฤดูหนาวทีนี้สำหรับฤดูนี้นะคะ ชาวสวนอย่างเราๆเนี่ยจะชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าปลูกผักได้ง่ายนะคะ ไม่ต้องมีโรงเรือนก็ยังสามารถที่จะปลูกผักได้สวยเลยนะคะ เพราะว่าสภาพอากาศเป็นใจมากๆเลยนะคะ เราก็จะได้ผักที่สมบูรณ์นะคะ ต้นใหญ่พุ่มใหญ่ต้นสวยนะคะ แต่ก็ข้อเสียก็มีเช่นกันนะคะ ก็คือพวกแมลงกับหนอนเนี่ยฤดูหนาว ก็อืม <laughs> เยอะพอสมควรนะคะ เพราะว่าบางทีน้ำส้มควันไม้ของเราก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็ มันก็ยังสามารถที่จะป้องกันนะคะ ไม่ให้จำนวนเยอะเกินไปได้นะคะ โดยที่ เราก็จะต้องป้องกันนะคะ ตั้งแต่ ที่เป็นต้นกล้าเล็กๆเลยนะคะ หรือเริ่มมีใบจริงออกมานะคะ โดยการฉีดน้ำส้มควันไม้นะคะ สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ จนถึงช่วงอายุประมาณ สามสิบห้า วัน หรือว่าก่อนเก็บสักหนึ่งสัปดาห์ก็ได้นะคะ เราค่อยหยุดฉีดพ่นนะคะ ก็ยังจะพอช่วยได้นะคะ แล้วก็โบต้องย้ำก่อนนะคะว่า ต้องป้องกันตั้งแต่ต้นกล้าเล็กๆนะคะ ถ้าเราจะมาฉีดป้องกันตอนที่ผักโตแล้วก็คือช่วงอายุสัก สามสิบ วันขึ้นไปเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้ผลแล้วนะคะ เพราะว่าพวกแมลงพวกอะไรก็จะเริ่มมาไข่ใส่แล้วนะคะ มันก็จะเกิดเป็นไข่นอนเป็นอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ต่อมาคือ เมื่อฤดูหนาวนะคะ เราปลูกผักได้ง่ายแล้วนะคะ ปลูกผักได้ง่ายก็จริงนะคะ อ่า ใครๆก็ปลูกนะคะ ทีนี้ทั้งปลูกแบบในดินนะคะ ปลูกแบบไฮโดรเนี่ย ก็จะทำให้เกิดแบบว่ายังไงผักล้นตลาดใช่ไหมคะ การขายตัดราคานะคะ บางทีเราลดแลกแจกแถมไปแล้วก็ในสวนก็ยังเหลืออีกเยอะอยู่นะคะ หรือว่าอาจจะขายไม่ได้เลยก็มีนะคะ หรือว่าในบางท่านเนี่ยก็อาจจะเลิกปลูกไปเลยก็มีนะคะ นั่นจึงเป็นเหตุว่าทำไมโบถึงตั้งคำถามให้ทุกคนตอบในช่วงแรกๆที่โบพูดมานะคะว่า ถ้าขายไม่ได้เราจะทำยังไงนะคะ อันนี้ต้องมาช่วยกันตอบแล้ว <laughs> นะคะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้มันก็จะวนวนวน วนไปแล้วก็วนมาไม่ให้เราแก้อยู่เสมอแก้อยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ว่า ถ้าเราน่ะจับจุดมันได้นะคะ เราก็จะผ่านพ้นมันไปได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งสุดท้ายแล้วนะคะโบก็อยากจะส่งเสริมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ที่กำลังคิดว่าจะเริ่มทำหรือกำลังเริ่มทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งในตอนนี้อยู่นะคะ เพื่อยึดเพื่อที่จะยึดเป็นอาชีพหลักอาชีพรอง หรือว่าอาชีพเสริมอะไรก็แล้วแต่นะคะ จุดมุ่งหมายเดียวกันของเรานะคะ โบคิดว่านะคะ ก็คือการหารายได้นะคะ เพื่อเลี้ยงดูจุนเจือครอบครัวนะคะ เพื่อให้มีสภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ อาจจะไม่ต้อง รวยก็ได้นะคะ ไม่ต้องทำจนแบบว่าจะกะเอารวยเลยนะคะ แค่โบขอแค่แบบไม่ขัดสนก็เพียงพอนะคะ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมก็แล้วกันนะคะ ที่ยังรับฟังกันจนจบนะคะ ซึ่งโบเองก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าโบก็แค่อาจจะจับจุด บางอย่างได้ก่อนแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าบาง บางปัญหานะคะ บางครั้งโบก็ยังแก้ปัญหาเองไม่ได้เลยนะคะ มันก็เลยยังเป็นสิ่งที่โบต้องเรียนรู้มันไปอีกยาวๆพร้อมกันกับทุกคนนะคะ แล้วก็โบก็เชื่อว่าทุกปัญหาน่ะจะมีทางแก้เสมอนะคะ จะช้าหรือเร็วนะคะ โบคิดว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราลงมือทำอะไรไปบ้างแล้วหรือยังนะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ